สวัสดีค่ะ พบกับครูโบก็ต้องมาพบกับเมนูความอร่อยนะคะ วันนี้ครูโบจะพาเด็กๆมาทำ Honey Toast ค่ะ เป็นเมนูที่เด็กๆชื่นชอบมากๆเลยนะคะครูโบก็ชอบด้วยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ขนมปังค่ะ ผลไม้ชนิดต่างๆ ใช้ผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆชื่นชอบเลยค่ะ กล้วย น้ำผึ้งอัลมอนด์สไลด์ แล้วเนยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะครูโบจะนำขนมปังมาบั้ง นี่ค่ะ เราไม่ต้องหั่นขาดนะคะ ขนมปังนี่นะคะ เราจะได้ประโยชน์จากคาร์โบไฮเดรตนะคะครูโบจะใช้สัก2ชิ้นค่ะ จากนั้นครูโบจะทาเนย ทาให้ทั่วเลยนะคะ เนยนี่ก็จะได้ไขมันจากสัตว์นะคะเด็กๆขา ทั่วแล้วครูโบก็จะนำไป ปิ้งบนกระทะค่ะ นี่ค่ะครูโบก็จะนำขนมปังมาปิ้ง ระวังร้อนด้วยนะคะเด็กๆขา นี่ค่ะขนมปังของครูโบเหลือง ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ นี่ค่ะมาจัดจานกันนะคะครูโบจะใช้กล้วยหอม ค่ะ จากนั้นนะคะครูโบจะ ใส่ไอศครีม นี่ค่ะไอศครีมในตู้เย็นครูโบทำเองนะคะ ครูโบขอ2ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ ครูโบขอตกแต่งด้วย อัลมอนด์สไลด์ นิดหน่อยค่ะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะหรือจะเป็นถั่วลิสงอะไรก็ได้นะคะ ใส่ผลไม้ ที่บ้านเด็กๆในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่ได้นะคะ แค่นี้พอค่ะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะบ้านใครมีวิปปิ้งครีมก็สามารถใส่ได้นะครูโบขอใส่หน่อยนะคะ น้ำผึ้งค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว Honey Toast ของครูโบหน้าตาน่าทานไหมคะ ไปค่ะเด็กๆไปทานกันค่ะ